สวัสดียามเช้าค่ะ น้ำไหลค่ะ น้ำเป็นน้ำแข็ง ดูค่ะ เป็นเกล็ดน้ำแข็ง แล้วน้ำแข็งมันแตกค่ะ มันจะดัง เนี่ยจ้ะ เพราะมันไหลมาจากทางโน้น เกล็ดน้ำแข็งเลยค่ะ พอมันไหลมาตรงนี้แล้วน้ำแข็งมันจะแตก โอ้ย ครั้งแรกนะคะที่ยายเห็นแบบนี้ค่ะ ปกติจะไม่เคยเห็น ปกติจะดูแต่ในโทรทัศน์นะคะ พวกสารคดีอะไรประมาณเนี้ย วันนี้มาเห็นของจริงค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ได้ยินเสียงตอนแรกนึกว่าได้ยินเสียงอะไร เหมือนกระจกแตกเลยค่ะ ดังเป้ง เป๊ะปะ เป๊ะปะ จะบางเหมือนกระจกอะค่ะ ดูค่ะทุกคน ลอยไปแล้วค่ะ ลอยไปแล้ว แล้วข้างบนผิวขาวๆนั่นก็ไม่ใช่น้ำนะคะ ก็ข้างบนก็จะเป็นน้ำแข็งค่ะ แต่เรามองไม่เห็นเกล็ด อันนี้มันแตกออกมันก็จะสไลด์ไป เห็นไหมคะทุกคน เพิ่งเคยเห็นค่ะทุกคนค่ะ เราก็ดูแต่ในสารคดีเขาถ่ายให้ดู นี่มาเจอของจริงเลยค่ะ เนี่ยจ้ะ น้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ เพราะเราอยู่ภาคเหนือ ตรงกลางแม่น้ำก็จะไหลเหมือนกันนะคะ แต่ฝั่งนี้ฝั่งริม ติดริมนี่น้ำนิ่ง ฝั่งนู้นน้ำไหลมันก็จะมาเสียดสีกันมันจะดังค่ะ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ